จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนามื้อนี้ก็หนาวหนาวพ่อแม่พี่น้อง บ้านพ่อแม่พี่น้องหนาวบ่เนาะจ้า เย็นเนาะค่ะเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆคน แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาซมตั๊กแตนเด้อค่ะเด้อ แม่บ้านก็มีความฝันว่าอยากเลี้ยงตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ ตั๊กแตนปาตะก้าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปจ้า แม่บ้านสิพาซมเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ เห็นว่าจ้า ดำก็ม่อมเข้มแม่มอยู่ค่ะนี่ กะผึ้งเนาะค่ะเนาะ ผึ้งขยายพ่อแม่พี่น้อง ผึ้งสิเริ่มเลี้ยง วันเถาะบ่ทันได้ขยายเนาะค่ะ แม่บ้านเพิ่งสิเริ่มเลี้ยงค่ะพ่อแม่พี่น้อง ความฝันว่าอยากเลี้ยงตั๊กแตนแต่โดนแล้วล่ะค่ะ ก็เลยเพิ่งได้เวลาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาเนี่ยเด้อจ้าทุกๆคน แม่บ้านสิพาซมเด้อค่ะเด้อ แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาซมเนาะค่ะเนาะ อันหลังจากที่แม่บ้านได้ไข่มาแต่นำเพิ่นเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่หลายดอกจ้า เอามานำเพิ่นขีดเดียวพ่อแม่พี่น้อง ก็อันมารอลุ้นเนาะค่ะเนาะ ลุ้น แม่บ้านก็มารอลุ้นนำตะของนี่ล่ะค่ะ พอดีได้ไข่มานำเพิ่นกระปุกหนึ่ง กระปุกหนึ่งเท่ากับขีดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่ไว้แล้วขีดหนึ่ง แม่บ้านสิพามาซมเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ยังออกบ่ทันเบิดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งๆ พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้า เพิ่นกำลังกิน ลางคนหลายๆคนเพิ่นก็สิเลี้ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ ลางคนเพิ่นก็สิเก่าแล้ว อันนี้แม่บ้านมือใหม่เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ความฝันแต่โดนแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ อุ้ย น่ารักไหมค่ะ แม่บ้านก็มีความฝันว่าอยากเลี้ยงเพิ่นแต่โดนแล้วล่ะค่ะ อันมื้อวานนี่แม่บ้านมายืนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังเบาะออกมาจากไข่ไหมค่ะ เพิ่นลอกคราบออกมา ปอดลอดไปแลดออกมา อุ้ย แม่บ้านละยืนเบิ่งน่ารักดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังนี่เด้อค่ะ โตสีเทาๆ เห็นบ่ค่ะ นี่ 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 นี่จ้า เพิ่นกำลังสิออกมาอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเพิ่งอันออกมาจากไข่เนาะค่ะเนาะ ลางคนก็สิบ่เคยเห็นเด้ค่ะ คือแม่บ้านนี่แหละจ้า แม่บ้านก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ ก็ออกมาทีแรกๆ เฮาก็เอาใบกล้วยใส่จั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นใหญ่จักหน่อยเฮาก็เอาใบหญ้าใบหยังมาใส่ปนกันไปนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมักแสงแดดเด้อค่ะเด้อ ตั๊กแตน เพิ่นมักแสงแดดเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็เอามาลองเลี้ยงเบิ่งขีดหนึ่งค่ะ อันกะอันจั่งใดกะอันรอชมตอนต่อไปพ่อแม่พี่น้อง จักสิเป็นจั่งใด จักสิยังหรือสิรอดเนาะค่ะเนาะ จักสิรอดหรือสิบ่ซั่นดอก เพราะว่าอันอยู่ดีมีแฮงก็ให้รอดแหน่เด้อเนาะจ้าเนาะ ยังบุญยังคุณแหน่ สมแม่บ้านอยากเลี้ยงแหน่ เพิ่งครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ ก็สิค่อยขยายไปเรื่อยๆ แล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ลองบ่รู้เนาะค่ะเนาะ เกษตรกรบ้านเฮา <laughs> ลองไปหลายๆ อย่างคือว่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกำลังมุดปอดๆ ออกมาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมักแสงแดด แม่บ้านว่าใหญ่เร็วแหมค่ะ มื้อวานนี่เนาะ แม่บ้านมาเบิ่งเบิดมื้อเลยเด้ค่ะ ความน่ารักของตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ อันมื้อวานนี่เพิ่นออกมาเป็นสีจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ สีขาวๆเทาๆจั่งซี้ บ่ทันได้โดนเนาะค่ะ บ่ทันได้พอเคิ่งมื้อแหมพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันได้พอเคิ่งมื้อแล้วบัดนี้เป็นสีดำเลยแหมค่ะ เป็นสีดำแบบนี้เลยเนาะ คมม่อมเข้มแม่มปานแมงวัน แม่บ้านสะออน แม่บ้านมาเบิ่งเบิดมื้อเลย ลูกชายว่า น้องต้นกล้าว่า แม่ก็ไปนอนนำตั๊กแตนแหน่ ว่าซั่น <laughs> อันแม่เอิ้นลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่า แม่เอิ้นตั๊กแตน แม่ก็ไปนอนนำตั๊กแตนโลด ว่าซั่น ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเบาะได้ 3 มื้อนี้เด้จ้ะนี่ อันที่อันแม่บ้านเอาไข่มาแต่นำเพิ่นค่ะ เพิ่งเบาะออกจากไข่เพิ่นได้ 3 มื้อนี้จ้ะ อันที่เห็นโตอยู่นี่ 3 วันค่ะนี่ เพิ่งเบาะออกมานะจ้ะเนาะ ที่แรกก็เบาะน้อยๆ ที่แรกก็เบาะเจ็ดแปดโตก่อนเนาะค่ะเนาะ ที่สองก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นออกมาต่อกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ก็น่ารักดี กะคอกบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่งลองเบิ่งแหมค่ะ คอกก็น้อยๆอยู่ เพราะว่าบ่ทันได้อันนี้เนาะค่ะเนาะ เรียนรู้ไปคือว่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ลองบ่รู้ ลองไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็ได้เอาใบตองมาเปลี่ยนให้มื้อเช้านี่ พุ้นน่ะ เต้นดองแดงดองแดง เพิ่นมักแดดเนาะค่ะ ตั๊กแตนเนาะ เพิ่นมักแดด มักแสงแดด เบาะออกบ่ทันได้เบิดอยู่ค่ะนี่ แม่บ้านเอามาขีดหนึ่งเด้อจ้าเด้อ อยู่นี่ เพิ่นถืกแดดเอาๆ พุ้นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิป๊อดลอดแป๊ดแลดออกมา ความน่ารักของตั๊กแตน <laughs> มื้อนี้แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องชมตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ ชมตั๊กแตนปาตังก้า <laughs> เห็นเพิ่นเลี้ยงแต่โดนแล้ว แม่บ้านอยากเลี้ยงแต่โดนแล้วค่ะ เพิ่งมีโอกาสดีเนาะค่ะเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วแม่จ้าก็เลย พอดีของเพิ่นกับของก็ไข่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มาเลี้ยงเลยบัดนี้ ลองไปเบิดทุกอย่างแหละพ่อแม่พี่น้อง บ่ลองก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ทุกๆคน ไม่ลองก็ไม่รู้ แต่ว่าเบาะออกเคิ่งหรือบ่ทันเคิ่ง แม่บ้านก็บ่ทันรู้จักเด้อค่ะเด้อนี่ จ้า พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้า มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย